สวัสดีค่ะ คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้สุจะมาทำต้มยำกุ้งค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะทุกคน สุจะทำการ คั่วพริกก่อนนะคะ เปิดไฟค่ะ สุจะทำการคั่วพริกก่อนนะคะ รอให้ กระทะร้อนก่อนนะคะ ค่ะ พริกนี่สุก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ สุ แช่น้ำทิ้งไว้พักหนึ่งค่ะ คั่วไว้ใส่ต้มยำแล้วก็เก็บไว้กิน ได้ค่ะ ได้หลายเมนูค่ะทุกคน พริกนี้ เขาจะเสียนะคะ เก็บออกก่อนค่ะ วันนี้สุไม่มีทำต้มยำแต่ไม่มีข่านะคะ วันนี้สุก็เลยใช้เป็น ผงต้มยำแทนค่ะ ก็ข่าไม่มีก็เลยใช้เป็น ผงนะคะ ผงรสต้มยำค่ะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะทุกคน ถ้าแบบเราบางทีเครื่องปรุงไม่ครบ เครื่องสมุนไพรเราไม่ครบเราก็ หาซื้อเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้ยามฉุกเฉินค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้สุก็จะมาทำต้มยำกุ้งนะคะ ทำให้ แฟนกินแล้วก็สุก็ทำให้ตัวเองกินด้วยค่ะ ที่สุคั่วพริกเนี่ยเพราะว่าสุเป็นคนชอบกินเผ็ดค่ะ แฟนสุก็กิน เผ็ดไม่ได้นะคะ ฝรั่งก็กินเผ็ดได้นิดหน่อยค่ะ กินได้ไม่เยอะค่ะ สุก็ทำการคั่วพริก ไว้ใส่ต้มยำแล้วก็ ถ้าเหลือเราก็เก็บไว้ ทำใส่อย่างอื่นได้นะคะพริกป่นอย่างเงี้ยนะคะ เราคั่วเสร็จแล้วเราก็ไปตำค่ะ หรือว่าเราจะใส่เป็นลูกโดดก็ได้นะคะ อย่างบางคนก็ใส่น้ำมันไปก็ได้นะคะ เพื่อทอดที่เขาจะได้มีความกรอบค่ะนะคะทุกคน เดี๋ยวสูดูอาจจะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขากรอบค่ะ ค่ะ สุก็จะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะทุกคน เขาจะได้ทอดกรอบเร็วๆนะคะ แล้วก็คนค่ะ ค่ะ เราทอดแบบนี้นะคะ พริกก็จะสุกเร็วแล้วก็ หอมค่ะ เนี้ยค่ะ เขาจะสุกเร็ว ค่ะ ทอดให้เขาแบบ กรอบนะคะ สักพักหนึ่งอะค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไว้ใส่ต้มยำแซ่บๆของสูตรนะคะ ต้มยำกุ้งแซ่บๆค่ะ เสียดายนะคะ สุไม่มีข่าค่ะ สุ ก็ตลาดก็คือถ้าร้านก็อยู่ไกลสุขับรถไม่เป็นอะไรเงี้ย แล้วสุก็ไม่ค่อยสบายยังไม่หายดีสุก็ ไม่ได้ ออกไปซื้อค่ะ ก็มีอะไรก็ใส่ แบบนั้นนะคะ ใส่เป็นผงรสต้มยำก็ได้ค่ะ เพราะสุมีไว้ก็ดัดแปลงเอานะคะทุกคน ค่ะ วันนี้สุก็ไม่ได้ ถ่ายทำล้างผักให้ดู เพราะว่าสุก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทำเพื่อความรวดเร็วก็หั่นผักล้างผักอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่มาทำให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ ค่ะพริกสดสุกก็ไม่มีนะคะ มีแต่ว่ามันก็ เน่าเสียเพราะสุไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ใน ไม่ได้แช่ในช่องฟรีซนะคะก็เน่าเสียสุก็เลย ใช้พริกแห้งอย่างเงี้ยนะคะแทนค่ะ ต้มยำใส่พริกแห้งนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะตำใส่ไปในต้มยำกุ้งสุกค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไว้ใส่เป็นลูกโดดนะคะ ตำวันนี้ต้มยำกุ้งค่ะ ใส่พริกแห้งแทนค่ะ แทนพริกสดนะคะ ค่ะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ ปิดไฟค่ะ สุก็จะตักบางส่วนนะคะ ไปตำค่ะ เพื่อใส่ต้มยำของเรานะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ใส่เป็นลูกโดดนะคะทุกคน โอ้ยพริกฉุนค่ะทุกคน ฉุนมากเลยค่ะ ที่ระบายอากาศ เดี๋ยวสุกตักใส่ถ้วยนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็จะไปแบ่ง ตำใส่ ครกทีหลังนะคะทุกคน ค่ะ ค่ะพริกบางส่วนที่เราคั่วเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราก็ สุกก็จะมาตำ ไว้ใส่ ต้มยำกุ้งสุกค่ะ แล้วก็ ใส่ให้แฟนบ้างนิดนึงค่ะ ตำค่ะ ตำนะคะ ก็สุก็จะใส่ ต้มยำใส่พริกแห้งเลยค่ะต้มยำกุ้งใส่พริกแห้งเลยค่ะ แซ่บๆเลยนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวสุจะตำไปสักพักนึงก่อนนะคะทุกคน สักพักเดี๋ยวเราก็ไปดู การทำต้มยำกุ้งกันเลยค่ะ ทุกคนมาทำต้มยำกุ้งให้แฟนสุก่อนเลยนะคะ เปิดไฟนะคะทุกคน ค่ะ สุเปิดไฟแล้วก็ใส่ กะทิค่ะแฟนสุชอบกินกะทินะคะ สุก็จะทำต้มยำกุ้งใส่กะทิค่ะ แล้วก็ทำการคนนิดนึงนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ค่ะทุกคน สุก็จะใส่ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็มี น้ำมะพร้าวนิดนึงที่อยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็สุก็ใส่น้ำเปล่าผสมแล้วก็เทลงไปนะคะ1ถ้วยค่ะ น้ำเปล่าลงไปผสมนะคะ ก็ ใส่เกลือลงไปค่ะ คนนะคะ ค่ะเพราะแฟนสุชอบกินกะทิค่ะกะทิเข้มข้นมากเลยค่ะ อาจจะเติมน้ำเปล่าอีกสักหน่อยนะคะ ค่ะสุก็เติมน้ำเปล่าอีกนะคะ พอรู้สึกน้ำเขาเข้มข้นมากค่ะ คนค่ะ ก็จะคนนะคะ ค่ะ ค่ะสุก็จะทำการใส่ ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ค่ะ นี่ของแฟนสุนะคะ ค่ะ เราก็ใส่หอมนะคะ ที่เราบุบไว้นะคะลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะทุกคน คนนะคะ ต้มสอบไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ค่ะ สุก็จะใส่ผง ต้มยำนะคะ ใส่ผงต้มยำค่ะ ลงไปเลยค่ะ น่าจะแทนได้นะคะเพราะเราไม่มีข่า ใส่ลงไปเลยนะคะผงต้มยำแล้วก็ ชิมดูความเปรี้ยวความเค็มมาค่ะ สุก็จะเร่งไฟเลยนะคะ ให้เขาเดือดค่ะ เมื่อเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ สุจะใส่พริกลงไปหน่อยค่ะ แต่น่าจะกินได้นะคะ ว่าเขากินเผ็ดไม่เยอะใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ใส่พริกลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมให้แฟนนิดนึงค่ะ <laughs> ค่ะ ก็จะใส่ หอมที่สุหั่นไว้นะคะ ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ของสุค่ะ อีกส่วนหนึ่งสุก็เก็บไว้ของสุนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ คนค่ะ เดือดแล้วเราก็เบาไฟนะคะ ทุกคน สุทำการเบาไฟแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็เบาไฟค่ะ signature ของเรานะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดนะคะ ให้แฟนค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ คนค่ะ ค่ะ สุก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งแล้วก็คนค่ะ สุจะเร่งไฟอีกนะคะ ก็คือทำไปชิมไปเลยค่ะทุกคน ชอบรสชาติไหนเราก็แบบ ใส่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ ใบมะกรูดอ่อนสุไม่มีนะคะ สุก็ต้องใช้ใบมะกรูดที่เรามีเนี่ยค่ะ ใบมะกรูดแก่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ ใส่ผักชีนะคะ ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ คนค่ะเดี๋ยวสุจะชิมนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะชิมดู มาค่ะสุจะชิมนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะชิมก่อน แทบไม่ต้องใส่ ให้ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวเลยค่ะคือเปรี้ยวพอดีเลยค่ะทุกคน สมมติว่าจะใส่มะนาวเพิ่มแต่แบบรสชาติเขาโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดหวานนิดนึงนะคะรสชาติเขาพอดีก็ ตัดหวานนิดนึงค่ะ ค่ะคนของแฟนก็ได้แล้วนะคะเหลือแต่ของสุนะคะเดี๋ยวไปดูของสุกันนะคะของแฟนแล้วรสชาติก็แซ่บเลยค่ะทุกคน ค่ะสุก็ปิดไฟก่อนเลยนะคะของแฟนปิดไฟก่อนเดี๋ยวมาทำของสุค่ะ เป็นไงคะทุกคน ของแฟนสุหน้าตาน่ากินไหมคะใส่กะทิกันนิด สุจะบีบน้ำตาลนิดบีบมะนาวนิดนึงนะคะให้แฟนค่ะ เพื่อความแซ่บนิดนึงนะคะ ค่ะของแฟนสุก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บเลยค่ะทุกคน ชิมอีกรอบนึงนะคะ แซ่บค่ะของสไตล์ฝรั่งก็แซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคน มาทำของสุมั่งนะคะของแฟนสุก็ทำไปแล้วนะคะ ค่ะเปิดไฟเลยนะคะ ค่ะใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะทุกคน ค่ะใส่น้ำเปล่าไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะเมื่อกี้ของแฟนสุใส่เกลือเยอะเกินไปใส่นิดเดียวพอค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะไอ้ผงปรุงรสต้มยำเนี่ยค่ะแซ่บเลยค่ะเราไม่ต้องแบบ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยทุกคนคือรสชาติเขาแซ่บมากค่ะ ไปหาซื้อได้นะคะตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ผงปรุงรสต้มยำค่ะถ้าสมมติบางคนแบบอาจจะแบบไม่มีผักไม่ครบนะคะอย่างขาดข่าอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะผงปรุงรสต้มยำเนี่ยค่ะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะทุกคน ค่ะสุก็ จะใส่ ตะไคร้ลงไปเลยนะคะทุกคน อันนี้ของสุก็จะกินเผ็ดนิดนึงนะคะทุกคน ใช่ไหมคะทุกคนมะนาวสูตรเนี่ยแทบไม่ต้องใส่ลงไปเลยใส่นิดเดียวเองก็เปรี้ยวแล้วค่ะ รสชาติเขาพอดีมากเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็จัดไปนะคะทุกคน ค่ะของสุก็จะไม่ใส่กะทินะคะสุก็จะทำต้มยำไม่ใส่กะทิ ของแฟนก็ใส่ไปต้มยำใส่กะทิแต่ของสุไม่ใส่นะคะทุกคน ผงชูรสของแฟนนะสุแทบไม่ได้ใส่เลยนะคะเขาปรุงมารสชาติโอเคแล้วค่ะในผงปรุงรสต้มยำนะคะ รสชาติเขาโอเค ไม่ต้องใส่ผงชูรสเพิ่มเลยค่ะอร่อยแซ่บค่ะ ค่ะสุก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนนะทุกคน สุก็ทำการปิดฝาก่อนนะคะ นะปิดฝาก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนสุลืมของแฟนใส่ใบโหระพาค่ะ โอ้ยสุลืมค่ะ ย้อนกลับมาเอาของแฟนมาตั้งอีกสักหน่อยนะคะลืมค่ะ โหระพานะคะแช่เย็นไว้ค่ะลืมเลยค่ะ ใส่ไปด้วยค่ะ อันนี้ของแฟนนะคะ เดี๋ยวตั้งก่อนของแฟนเดี๋ยวของสุก็ ค่อยมาตั้งใหม่นะคะ ลืมเลยค่ะ ลืมเลยนะคะของแฟนใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ <laughs> ค่ะสุก็คนนะคะ ของแฟนค่ะ ใส่ใบโหระพาแล้วเกือบลืมเลยนะคะทุกคนเกือบลืมของแฟนใบโหระพา signature ของเรานะคะ เกือบลืมเลยค่ะ ค่ะมาทำต้มยำต่อของสูตรนะคะน้ำเดือดแล้วก็ เปิดฝาเลยค่ะ อุ้ย เบาไฟนะคะทุกคน เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โทษทีค่ะทุกคนเมื่อกี้น้ำหยดใส่เตาก็เลยแบบเบาไฟไม่ได้ <laughs> ต้องเช็ดน้ำออกก่อนค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นระบบ แบบว่าสัมผัสนะคะเตาเนี่ยค่ะเวลาโดนน้ำนะคะ เขาก็จะแบบ ว่าเหมือนกับแบบกดไม่ได้อะค่ะระบบไม่ทำงานค่ะ ก็เลยต้องปิดแล้วก็เปิดใหม่อีกนะคะ มาค่ะ มาต่อทำต่อของสูตรเลยค่ะ ก็ใส่นะคะหอมค่ะ ที่สูตรหั่นไว้นะคะ ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ผงปรุงรสต้มยำเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะสุก็ใส่ช้อนหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะแล้วแต่เรากะๆเอานะคะ ไว้เหลือนิดเดียวใส่ไปเลยค่ะใส่ไปหมดเลยค่ะ ก็ใส่หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความพอดีค่ะ ก็จะเร่งไฟนะคะ เร่งไฟแล้วก็ ใส่ น้ำปลาค่ะ ก็กะเอานะคะเมื่อกี้ของแฟน ใส่น้ำปลาเยอะเกินไปเดี๋ยวดูว่าเขาจะเค็ม ไหมคะถ้าเค็มหรือขาดเราก็เติมได้ค่ะ ก็คือทำไปชิมไปนะคะทุกคน ใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะทุกคน ค่ะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ไปเลยนะคะ ไปเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็คนค่ะ อันนี้ของสูตรนะคะ สูตรก็จะกินรสชาติจัดจ้านค่ะ นี่ค่ะใส่พริกลงไปเลยค่ะทุกคนพริก นี่เผ็ดมากเลยนะคะทุกคน เป็นพริกแบบเหมือนพริกจินดาแดงตากแห้งอะไรเงี้ยค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน เผ็ดจริงๆค่ะ เหมือนคะสีสันน่ากินไหมคะของสุ ใส่กุ้งนะคะนี่ค่ะกุ้งที่เหลือนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ก็ล้างแล้ว นะคะทำความสะอาด ใส่ไปเลยค่ะ ก็คนนะคะ คนค่ะ ค่ะ ของสุก็จะใส่มะนาวลงไปเลยค่ะแต่ก็สุชิมเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะสุขภาพเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะอันนี้ที่ของแฟนสุที่เหลือนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ ค่ะ ใบมะกรูดอ่อนไม่มีนะคะสุก็ใส่ใบมะกรูด แก่นี่ค่ะลงไป ไม่มีใบอ่อนก็ เท่าที่เราหาได้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะสุใส่ประมาณสัก5ใบเพราะเขาใบแก่ค่ะ ค่ะ ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะของสุชอบกินผักชีก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะทุกคนจริงๆแล้วไม่ต้องตัดหวานก็ได้นะคะของสุชิมแล้วรู้สึกว่ามันพอดีแล้วค่ะ ชิมอีกสักหน่อยหนึ่งสุ ใครจะตัดหวานนิดนึงก็ได้นะคะแต่สุว่าพอดีสุจะไม่ตัด สุจะไม่ตัดเลยนะคะ แซ่บค่ะ ลูกโดดใส่ตอนหลังก็ได้นะคะสุจะใส่ให้เป็นสีสันนะคะ ใส่ไปสัก3อันค่ะ3ชิ้นค่ะ โอ้ค่ะทุกคน สุก็จะเบาไฟนะคะ มาค่ะชิมให้ดูอีกรอบนะคะทุกคน แซ่บค่ะทุกคน แซ่บเลยค่ะ ลูกโดดนี่ไว้ใส่ตอนเราตักเสิร์ฟนะคะใส่จานแบบนี้ค่ะใส่ที่หลังก็ได้ค่ะ ลูกโดดที่สุ คั่วไว้นะคะเนี่ยค่ะลูกโดด ปิดไฟเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคนปิดไฟเลยค่ะ ทุกคนของสุก็เกือบลืมนะคะ signature นะคะก็คือ ใบโหระพาค่ะ นี่สูใส่น้ำตาลไปอีกนะคะไอ้สูใส่ มะนาวไปอีกนะคะ เพื่อความแซ่บค่ะ อ่ะ ตัดหวานนิดสักหน่อยนะคะนิดนึงค่ะเพื่อความกลมกล่อมนัวๆค่ะ นี่ค่ะ signature ของเรานะคะใบโหระพาค่ะ สุ เก็บไว้แล้วก็นำมาแช่ช่อง freeze ค่ะโหระพาเนี่ยค่ะ ก็คือ ลวกเรานำมาลวกน้ำแล้วก็ แพ็คใส่ถุงแช่ช่อง freeze ไว้ค่ะ ค่ะเกือบลืมนะคะใบโหระพา ค่ะต้มยำกุ้งของสุ ของต้มยำกุ้งของแฟนและของสุแซ่บพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนแซ่บๆค่ะ ปิดไฟเลยค่ะทุกคนปิดไฟปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะวันนี้สุก็มาทำต้มยำกุ้งนะคะ ใส่กะทิกับไม่ใส่กะทินะสุทำให้แฟนแล้วก็ของสุนะคะ ค่ะและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน